หืม ทำอะไรลูก
กินขนมปังค่ะ แต่หนูกินหมดแล้วนะ หนูไม่เหลือให้ป๊าป๊าแล้ว
อ่าโอเคโอเคแต่ว่านั่น เสื้อใคร หืม แล้วเสื้อใครมาเล่นนะลูกหืมเสื้อแม่เปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เสื้อหนู
อืมจริงอ่ะ ถอดมาก่อนนะอุ้ยเลอะหมดแล้วเนี่ย ถอดมาก่อน แก้มเดี๋ยว รออยู่ดีเดี๋ยวป๊าป๊ากลับมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวดูทีวีไปก่อนลูกตายแล้วเปิดเปิด ตายตายแล้วสิ ตายตายตายอย่างนี้ตายไม่เปิดด้วย ซักเอง ซักเองซักเอง ผงซักผ้าก็จะหมด เอาให้หมดเลยอะ ดูสิจะรอดไหมวันนี้ ไม่เอาแล้วนะลูกไม่โกหกแล้วนะโกหกหนูเป็นเด็กไม่ดีนะป๊าป๊าไม่เคยสอนให้หนูโกหกนะลูก โกหกแล้วหนูจะไม่น่ารักนะ จะว่าไปนะ เสื้อตัวเนี้ยมาม่าให้ป๊าป๊าไปวันครบรอบแต่งงานครั้งแรก ซึ่งป๊าป๊าก็ไม่คิดว่าเขาจะให้เสื้อตัวนี้มาเหมือนกันเพราะว่า ถึงว่าแหละมาม่าไม่เคยสนใจงานศิลปะเลยแต่ว่าอยู่ดีๆก็คงจะอินกับงาน handmade มั้งเออก็เลย ทำเสื้อตัวนี้ขึ้นมาให้ป๊าป๊า แล้วจริงๆก็ไม่รู้ทุกวันนี้ก็ยังใส่ได้อยู่หรือเปล่า ใส่ได้ไม่ได้ไม่รู้อะแต่ว่าปัญหาคือมันจะซักออกไหมเนี่ย อืม เฮ้ย ตายตายตายแน่ ครับแม่
ฮัลโหลลูก ทำอะไรกันอยู่
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้แก้มกำลังทำกับข้าวครับแต่ว่าทำเสื้อเปื้อน แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงเสื้อเปื้อน ปัญหาคือเสื้อตัวนั้นน่ะจูนถักให้ผมแม่ อืม
อ้าว
มันไม่ใช่เสื้อแก้ม
ลองซักดูหรือยังล่ะลูกหืม
เรียบร้อยครับ เละไม่ช่วยเลยเลยไม่ออก
แล้วแกลองใช้เบกกิ้งโซดาดูหรือยังล่ะ
เบกกิ้งโซดา
เออ เบกกิ้งโซดา
ครับ
เอาไปผสมน้ำแล้วก็ป้ายป้ายตรงรอยคราบนั้น
ครับ
มันจะไปกัดคราบ
ครับ
แล้วลอยขึ้นมาตอนโดนน้ำไง
จริงเหรอ
เออสิวะ
เอ้าแม่รู้ได้ไง
แล้วเอ็งรีบแทรกขึ้นมาทำไมนะคะ จบมาตั้งสูง คิดแค่นี้ก็คิดไม่ได้
ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะจัดการให้ผมผมว่าน่าน่าจะยังมีอยู่แหละ
เออ รีบๆไปจัดการก่อน
ครับครับ
หนูจูนจะกลับมาล่ะ
นั่นแหละปัญหาเลย
ไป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 
<laughs> โอเคครับแม่เดี๋ยวรีบทำครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะ ผสมน้ำนิดเดียวพอ
จ้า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  โอ้ยเหมือนรู้ใจเบกกิ้งโซดารอบที่แล้วล้างส้วมไว้ไหนวะ ไม่รู้ว่าต้องลองอะ อ่ะ ตาย ตายอย่างนี้ตาย แห้งยังเนี่ย ไม่รู้ด้วย ยัง ยัง ไหนจับดูนี่ลูก โอเคยัง โอเคแล้ว เลย
ฮัลโหลป๊า ทำอะไรอยู่อะคะ อ๋อเปล่าค่ะไม่มีอะไร เออป๊า อาทิตย์หน้าจะครบรอบวันที่ม้าเสียแล้วนะ ไปทานข้าวกันไหมป๊า โอเคค่ะงั้นเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ